ขออนุญาตซัดเลยนะ
ภาคต่อของเกมนักส่งของในโลกล่มสลาย ผลงานล่าสุดของพ่อมดแห่งวงการเกม Hideo Kojima ภาคก่อนที่สร้างมาตรฐานไว้สูงลิบ มาภาคนี้มันยังสร้างปรากฏการณ์แบบเดิมได้อีกหรือเปล่า มารับชมรีวิวกันได้เลยกับเกม Death Stranding 2 โลกในเกม Death Stranding คือโลกหลังภัยพิบัติที่ไม่เป็นธรรมชาติ ในรูปแบบที่ลึกลับและยังหาคำตอบไม่ได้อย่างสมบูรณ์ แต่พอจะสังเขปได้ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดจากการซ้อนทับกันของโลกคนเป็นกับคนตาย เหล่าผู้คนที่ติดค้างอยู่ไม่สามารถไปยังโลกแห่งความตายได้ จะติดค้างอยู่ในที่ที่เรียกว่า The Beach บางส่วนก็ยังอยู่บนโลกและถูกเรียกว่า BT เป็นสิ่งที่มนุษย์ทั่วไปไม่สามารถมองเห็นได้ ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษที่ช่วยในการตรวจจับที่เราเห็นเหมือนเป็นเด็กในหลอดแก้วอันนั้นนั่นแหละ หาก BT สัมผัสกับมนุษย์ก็อาจจะเกิดเป็นระเบิด Void Out ขนาดใหญ่ที่มันดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างหายไปเป็นวงกว้าง จนทำให้รูปโฉมของภูมิประเทศเปลี่ยนไปเลย นอกจากนี้บนโลกก็ยังมีฝน Timefall ที่เร่งเวลาของทุกสิ่งทุกอย่างอย่างรวดเร็ว ทำให้ผู้คนทั้งโลกต้องหลบซ่อนและตัดขาดออกจากกัน จนมาถึงจุดที่แซมพอร์เตอร์ นักส่งของที่ร่วมมือกับ UCA เชื่อมต่อผู้คนผ่านเครือข่าย Chiral Network สร้างชาติอเมริกากลับมาอีกครั้งได้สำเร็จ หลังจากสิ้นสุดการเดินทาง แซมก็ได้ปลีกตัวมาอยู่ในเม็กซิโกอย่างสงบกับลู เด็กทารกที่แซมเลือกที่จะเลี้ยงไว้ จนเวลาผ่านไปเกือบปี ฟราจายก็ได้กลับมาขอให้แซมออกเดินทางเพื่อเชื่อมผู้คนอีกครั้ง ในประเทศเม็กซิโก และปลายทางของการเดินทางในครั้งนี้ทำให้เขาพบกับเดดแมน สมาชิกที่เคยทำงานร่วมกันใน UCA เดดแมนเล่าว่าการเชื่อมต่อ Chiral Network ทั่วอเมริกาทำให้เกิดการผันผวนบางอย่าง และเกิดเป็น Plate Gate ประตูมิติที่เชื่อมไปยังทวีปออสเตรเลีย แม้ทางรัฐบาลอเมริกาจะไม่ได้อยากครอบครองดินแดนออสเตรเลีย แต่การที่มีคนเข้าออกประตูอย่างอิสระก็ไม่ใช่สิ่งที่รัฐบาลต้องการ และเดดแมนก็ได้ล่วงรู้ข้อมูลบางอย่างที่เกี่ยวกับลู จึงทำให้แซมตัดสินใจออกเดินทางเพื่อเชื่อมผู้คนในออสเตรเลียต่อไป จริงๆ ตอนภาคแรกจบ ผมก็คิดว่ามันเหลืออะไรให้เล่าอีก มันก็จบสมบูรณ์สุดๆแล้ว แต่ด้วยโครงสร้างจักรวาลมันถูกสร้างมาดีมากๆ จะหยิบส่วนไหนมาเล่าต่อก็ได้หมด ยิ่งภาคนี้จะไม่ต้องมาเน้นอธิบายความซับซ้อนของจักรวาลอีกแล้ว เกมจึงโฟกัสกับเหตุการณ์ใหม่อย่างเต็มที่ แต่ความเข้าใจโครงสร้างจักรวาลนี้ก็ยังสำคัญอยู่ดี แม้จะมีrecap เหตุการณ์ภาคแรกมาให้ แต่ใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมภาคแรก ก็แนะนำให้ไปเล่นก่อนจะดีกว่า เพราะผู้เล่นจะต้องเตรียมรับสารความงงครั้งใหม่ ที่ถ้าไม่มีพื้นฐานมาก่อน ไปต่อไม่ได้แน่นอน ขนาดผมรู้อยู่แล้วยังงงเลย เพราะเกมก็จะเล่าเนื้อหาต่อยอดจากทุกอย่างในภาคก่อน มันจะยิ่งไม่เคลียร์กว่าเดิม 70%ของเนื้อหาจะเป็นการปูเรื่องราวไปเรื่อยๆ แบบที่ไม่เคลียร์สักอย่าง สิ่งที่จะมาเติมช่องว่างของเนื้อเรื่อง มันก็เหมือนโดนัทที่พอซูมเข้าไปก็จะเป็นโดนัทอีกชิ้น และซูมเข้าไปก็จะเป็นโดนัทอีกชิ้น แม้ว่ามันจะไม่ได้เข้าใจทั้งหมด แต่ภาคนี้จะเน้นไปกับเรื่องราวของแซม และการเดินทางของเขาทำให้เราจะมีตัวละครให้จับ มันเลยจะเป็นความน่าสนใจและน่าติดตามได้ดี ไม่รู้สึกเบื่อหรือ overload กับข้อมูลที่มากเกินไป เราก็มีหน้าที่ไปยืนฟังตัวละครต่างๆ อธิบายไปเรื่อยๆ แบบที่แซมทำเนี่ยแหละ แม้มันจะดูเหมือนปูเรื่องนานหน่อย แต่พอช่วงท้ายที่เกมเริ่มจะขมวดปม เนื้อเรื่องมันก็สนุกขึ้นแบบสุดๆ setting ทุกอย่างถูกเฉลย ถูกขยี้ กราฟจากที่มันคงที่เรื่อยๆมานาน มันก็พุ่งสูงปรี๊ดแบบเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวอ๋อ เดี๋ยวเอ้า อัดผู้เล่นแบบไม่หยุดและ landing ได้อย่างน่าประทับใจอีกครั้ง พวกเนื้อเรื่องย่อยๆ ตัวละครเสริมต่างๆ ในเรื่อง ก็ใช้วิธีเดียวกับภาคแรกเลย คือเอาตัวละครตัวหนึ่งมาผสมกับ setting ของจักรวาลที่ซับซ้อนนี้ จนเกิดเป็นพล็อตที่น่าสนใจไม่แพ้กัน แต่ตัวปมเรื่องราวที่น่าสนใจก็อาจจะมีมุกซ้ำกับภาคแรกบ้าง และก็มีแบบที่เขาคิดออกมาแบบนี้ได้ยังไงเหมือนกัน และความสัมพันธ์ของแต่ละตัวละครก็จะสำคัญและยกระดับมากขึ้น ให้ผู้เล่นได้อินมากขึ้นด้วย แต่เอาจริงๆ ผมก็ยังไม่ชินกับความกาวบางอย่างที่โคจิมะเขาสอดแทรกมาจริงๆ ภาคนี้มีเยอะซะด้วย ด้วยความที่มันเป็นโทนเรื่องที่จริงจัง เกี่ยวกับความเป็นความตาย และจู่ๆก็มาเจอไอ้นี่กระโดดมาเล่นกีตาร์ ไอ้นี่นึกอยากจะเต้นมันก็เต้น มันจะมีช็อตหนึ่งช่วงท้ายนี่ผมไม่ไหวจริง
Raindrops keep falling on my head, but that doesn't mean my eyes will soon be turning red.
All done.
เกมก็ยังคงนำเสนอเป็นเกม Open World ในมุมมองบุคคลที่ 3 ที่ให้ผู้เล่นออกเดินทางในแผนที่ขนาดใหญ่ ไปส่งของเพื่อเชื่อมต่อผู้คนในระบบ Chiral Network หัวใจหลักคือการเดินทางและรักษาคุณภาพของพัสดุที่เรากำลังนำไปส่ง โดยเกมจะให้อิสระในวิธีการของผู้เล่นอย่างเต็มที่ว่าจะใช้วิธีไหนทำอะไร เพื่อรับมือกับอุปสรรคและเงื่อนไขต่างๆ ซึ่งนี่ก็คือวิธีการนำเสนอแบบภาคแรกแบบ 100% เพราะภาคแรกก็ดีไซน์ไว้สมบูรณ์แบบแล้ว ภาคนี้ก็เลยจะเป็นแค่การต่อยอดตัด pacing ของการเรียนรู้ระบบเกมพื้นฐานออกไป และต่อยอดนำสิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาแทน ข้อดีคือมันรวบรัดและเข้าถึงจุดสนุกของเกมได้ไว ข้อเสียสำหรับคนที่เล่นภาค1มา อาจจะรู้สึกว่าได้ของใหม่ๆจากภาค 2 ช้าไปหน่อยเท่านั้นเอง ปัจจัยหลักอย่างแรกของการเดินทางเลยคือของที่เราต้องเอาไปส่งเนี่ยแหละ มันจะมีเรื่องของน้ำหนัก ขนาด เงื่อนไขต่างๆ เช่นค่าความเสียหาย บางอันแตกง่าย บางอันห้ามโดนน้ำ โดยปกติตัวเราก็จะมีน้ำหนักที่สามารถแบกได้ ยิ่งแบกไปเยอะ ความคล่องตัวก็จะต่ำ โอกาสทำของร่วง เดินสะดุดหน้าทิ่มก็เกิดขึ้นได้ เพราะเราจะพกแค่พัสดุอย่างเดียวก็ไม่ได้ ต้องเตรียมของอย่างอื่นเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางด้วย จากปัจจัยภายนอกอีกสารพัด ไม่ว่าจะเป็นสภาพภูมิประเทศต่างๆ เป็นภูเขา เป็นหน้าผา มีแม่น้ำกั้น เราก็ต้องเตรียมบันได เตรียมตะขอต่างๆ ไว้สำหรับผ่านไปด้วย รวมถึงสภาพอากาศแบบ dynamic ที่จะเกิดขึ้นระหว่างทางด้วย ที่มันก็เป็นระดับภัยพิบัติ ทั้งพายุทราย แผ่นดินไหว หรือน้ำท่วม แม้กระทั่งฝนตก ก็ไม่ใช่ฝนธรรมดา แต่มันคือ Time Fall ที่จะเร่งเวลาของทุกสิ่งทุกอย่างที่สัมผัสอย่างรวดเร็ว ยิ่งอยู่ในฝนนี้นาน พัสดุของเราก็จะเสื่อมสภาพลง แค่นั้นยังไม่พอ มันยังมีเหล่าสิ่งมีชีวิตที่มากับ Time Fall ที่เรียกว่า Beach Thing ที่การถูกมันสัมผัสก็อาจจะเกิด Void Out ระเบิดเป็นแผนที่วงหลุมขนาดใหญ่ เปลี่ยนสภาพของภูมิประเทศไปเลย โดยเราก็สามารถย่องผ่านกลั้นหายใจไปด้วย หรือไม่ก็พกอาวุธมาต่อสู้มันได้เหมือนกัน และศัตรูอีกประเภทก็คือพวกโจรและหุ่น Ghost Mech ที่อาศัยอยู่ตามอาคารต่างๆ ซึ่งเราอาจจะต้องรับมือหากผ่านทางนั้น จะย่องผ่านจะไล่เก็บทีละตัว หรือจะเข้าไปลุยแหลกเลยก็ได้ แล้วมันก็อาจจะเป็นเราเนี่ยแหละ ที่เข้าไปขโมยของมันซะเอง บอกเลยว่าภาคนี้ยกระดับการต่อสู้ได้ดีขึ้นมาก ความรู้สึกไม่ต่างจากการเล่น Metal Gear เลย ด้วยทางเลือกที่หลากหลาย ศัตรูที่ฉลาด มีวิธีการรับมือเปลี่ยนไปตามผู้เล่น และที่สำคัญคือมันตาดีมากๆ โอเคมันอาจจะดูเชื่องช้าขัดใจคนเล่นสายแอคชั่นไปหน่อย แต่เข้าใจว่ามันคือพื้นฐานของเกมส่งของ ตัวเรามี mechanic หลายอย่างที่ทำให้การเคลื่อนไหวไม่ได้อิสระ ศัตรูมันก็เลยต้องช้าลงนิดนึงเพื่อให้แฟร์กับผู้เล่น แต่โดยรวมมันก็สนุกมากๆ แซมของเราก็ไม่ได้สู้แบบสมบุกสมบันแบบแต่ก่อนแล้ว ตอนนี้เขาจะมีทักษะในการใช้ปืนที่หลากหลายขึ้น ตัวช่วยในการลอบเร้นต่างๆ มีอาวุธเก็บเสียง มีปืน sniper มีพวกระเบิดควัน เครื่องสร้างภาพโฮโลแกรมต่างๆ รวมไปถึงการต่อสู้ระยะประชิดก็จะดูมืออาชีพขึ้นมากๆ มีอาวุธที่หลากหลาย มีการบล็อก มีการ parry หรือท่าโจมตีใหม่ๆ
Pizza! Pizza! Hey, pizza's here.
อันนี้ก็โหดไปหน่อย ศัตรูแต่ละแบบก็ต้องใช้อาวุธที่ต่างกัน พวกอาวุธที่ถึงตาย ก็อาจจะทำให้คนตายกลายเป็น BT กระสุนที่เอาไว้ยิง BT โดยเฉพาะ ก็อาจจะโจมตีหุ่น Ghost Mech แทบไม่เข้า และ boss fight มันก็ถูกยกระดับความสนุกขึ้นไปอีกขั้น ทั้งการเรียกการโจมตีสนับสนุนจากยาน Drawbridge หรือการเรียก BT มาช่วยต่อสู้เป็นโปเกมอน battle เลย ถามว่ามันจะทำให้mood เกมกลายเป็นแอคชั่นไปเลยไหม ก็บอกว่ามันไม่ได้ขนาดนั้น แค่มันอาจจะดูหวือหวาขึ้น ดูตื่นเต้นขึ้นเวลาได้ต่อสู้ แต่เป้าหมายก็ยังคงเป็นเรื่องของการส่งของ เพราะฉะนั้นก่อนเดินทางก็ต้องวางแผนศึกษาให้ดีว่าจะไปทางไหน ต้องเจออุปสรรคอะไรบ้าง ต้องเตรียมอะไรไป จะแบกอาวุธ แบกยา อุปกรณ์ช่วยเดินทาง หรือจะรับงานซ้อนเพื่อให้การไปส่งแต่ละจุดเป็นทางผ่านให้มันคุ้มๆก็ได้ อุปกรณ์สวมใส่ก็ยังจำเป็นเหมือนกัน พวกรองเท้า ถุงมือ ชุด Exoskeleton ที่ช่วยเพิ่มน้ำหนักที่แบก หรือเดินไวขึ้นแต่พวกอุปกรณ์เทคโนโลยีพวกนี้ก็จะมีแบตเตอรี่จำกัด ถ้าหมดขึ้นมากลางทาง บอกเลยว่า
ชิบหายแล้วเทคโนโลยี
และในภาคนี้ก็จะนำเสนอการพัฒนาตัวละครด้วย ที่ก็มีตั้งแต่ค่า status เช่นการเคลื่อนที่ผ่านผิวทางขรุขระได้ดีขึ้น แบกน้ำหนักได้เยอะขึ้น อึดขึ้น กลั้นหายใจได้นานขึ้นอะไรแบบนี้ หรือจะเป็นความชำนาญของอาวุธแต่ละอย่าง ที่แยกประเภทกัน ยิ่งใช้ก็ยิ่งเก่ง ลด recoil ลดเป้าส่าย ลดความเร็ว reload อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเขาทำมาได้ดี คือมันจะรู้สึกว่าตัวละครเก่งขึ้นทีละน้อยทีละน้อย แบบแทบจะไม่ทันสังเกต แต่พอมาดูค่าของมันจริงๆ มันต่างจากตอนแรกไปเยอะมาก หลังจากที่เราส่งของไปถึงฐานใดฐานหนึ่งสำเร็จ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อ Chiral Network กับพื้นที่นั้น มันก็จะเป็นการปลดล็อกให้เราสามารถสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆในพื้นที่นั้นได้ เพื่อให้การกลับซ้ำไปซ้ำมาสะดวกขึ้น เช่นการสร้างถนนลาดยางสำหรับยานพาหนะ การสร้างรางรถไฟลอยฟ้า แท่นชาร์จแบตเตอรี่ หอคอยสำหรับสำรวจพื้นที่โดยรอบ และพวกอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะบันไดสะพานสิ่งก่อสร้าง ที่ผู้เล่นอื่นสร้างไว้มันก็จะปรากฏขึ้นมาด้วย ให้เราได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันแชร์เส้นทาง ทางไหนดี ทางไหน work หากสิ่งก่อสร้างไหนต้องการใช้ทรัพยากรในการสร้างเยอะ ก็ต้องอาศัยให้ผู้เล่นอื่นมาช่วยเติมมาช่วยสร้างให้สำเร็จ เนี่ยแหละคือหัวใจของเกมนี้ที่แท้จริง มันคือการเชื่อมต่อผู้คน แม้ว่าเราจะไม่เห็นหน้ากัน แต่เราก็จะรู้สึกถึง community ที่ถูกสร้างขึ้น และส่งต่อเป็นคำขอบคุณระหว่างกัน เหตุผลหนึ่งมันก็เป็นเพราะว่าตัวเราก็สร้างสิ่งก่อสร้างได้จำกัด การจะโซโล่เล่นเกมนี้คนเดียวแบบออฟไลน์ คงจะไม่ใช่แนวทางที่เกมต้องการจะนำเสนอ เพราะไม่ใช่แค่การช่วยสร้างกันอย่างเดียว พวกของใช้ต่างๆ เราก็สามารถแชร์กันได้ ส่งให้ในจุดที่เขา request ฝากไว้ในกล่องหรือฐานต่างๆ ที่สำคัญก็คือพวกพัสดุก็สามารถฝากกันส่งได้ด้วย บางอันเราไปต่อไม่ไหวก็ฝากทิ้งไว้ในฐาน หรือบางอย่างเราทำร่วงทำหล่นหายระหว่างทาง ก็อาจจะมีคนใจดีเอาไปส่งให้ก็ได้ เพราะเกมก็จะทำให้เราเดินทางส่งของกลับไปกลับมาหลายครั้งด้วย ยิ่งส่งเยอะก็ยิ่งปลดล็อกดาวหรือค่าความสัมพันธ์ของฐานต่างๆ ที่มันช่วยเพิ่มการสร้างสิ่งก่อสร้างรวมสูงสุดได้มากขึ้น ได้รางวัลเป็นทรัพยากรต่างๆ และปลดล็อกอุปกรณ์ใหม่ๆ ให้เราได้ใช้หลากหลายมากขึ้น ซึ่งสิ่งนี้มันส่งผลกับการเล่นของเรามากๆ การเล่นเป็นเส้นตรงแค่ quest หลักอย่างเดียว อาจจะพลาดอุปกรณ์อะไรสำคัญไปเลยก็ได้ เพราะเกมไม่ได้บอกด้วยว่าการเพิ่มดาวในฐานไหน จะปลดล็อกของรางวัลเป็นอะไร และบอกได้เลยว่าพวกอุปกรณ์ต่างๆในเกมนี้มันเยอะมากจริงๆ เยอะจนมันอาจจะเปลี่ยนแนวทางการเล่นไปแบบคนละเรื่องเลย และอีกอย่างกับการทำ quest สำเร็จก็จะได้รับแต้ม A pass สำหรับการอัพ skill ด้วย ซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มความลึกของการบิวตัวละครไปอีก ที่ก็จะมีตั้งแต่การส่งเสริมการขนส่ง การสนับสนุนต่างๆ รวมถึงการต่อสู้ ที่เราก็สามารถ reset ใหม่ได้ตลอด ไปปรับใช้สำหรับแต่ละสถานการณ์แต่ละภารกิจได้ และพวกระบบของเกมทั้งหมดเหล่านี้ก็จะถูกถ่ายทอดด้วยความลึกของแต่ละระบบทุกสิ่งทุกอย่างในเกม มันจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่ส่งผลโดยไม่รู้ตัว และระบบยิบย่อยต่างๆ เช่นการเอาเชือกมามัดของ การปาตุ๊กตาไปเพื่อ spot ศัตรู 4 ชุดที่มีผลกับการมองเห็น หรือแบบเอาฉี่สู้กับ BT ก็ได้ ระบบมันเยอะในแบบที่ผมเล่นจบไป 100% แล้ว บางอย่างก็เพิ่งจะรู้ เช่นกด parry ยังไง หรือหอคอยมันใช้งานระยะไกลได้อะไรแบบนี้ แต่สิ่งที่น่าจะเป็นข้อเสียใหญ่ๆของเกมนี้เลย คือเกมมันพัฒนาระบบแทบจะทุกด้าน แต่สิ่งที่ไม่พัฒนาขึ้นเลยคือภารกิจที่เป็นรูปแบบเดิมๆ เผลอๆอาจจะน้อยกว่าภาคแรกด้วยมั้ง โดยเฉพาะใน quest หลักที่ไม่มีไอเดียอะไรจากสินค้าที่ต่างจากภาคแรกเลย เกมมันก็จะสนุกที่สุดตอนที่เราไปเส้นทางใหม่ๆ ตอนที่เรายังไม่ได้เชื่อมต่อ Chiral Network เท่านั้นแหละ ไม่ได้ท้าทายจากเงื่อนไขของภารกิจ และถ้าเชื่อมต่อเสร็จหมดแล้ว การส่งของย้อนไปย้อนมากับฐานเก่าๆ ก็อาจจะน่าเบื่อบ้าง ที่จะสนุกขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็นพวกการจับเวลาเนี่ยแหละ ที่ถึงแม้จะเป็นการเดินทางกลับทางเก่า แต่เงื่อนไขของ Rank S เวลามันก็จะเบียดมากๆ บางภารกิจถ้าส่งไม่ทันก็คือ fail ไปเลย ไม่ใช่แค่เกรดลด เราก็เลยต้องวางแผนเส้นทาง เตรียมการอย่างจริงจัง พึ่งทุกอุปกรณ์เลยจริงๆ จะเห็นได้ว่าแม้เกมจะใส่อะไรใหม่ๆมาเยอะก็จริง แต่ก็จะไม่ได้ทำให้กระทบแนวทางการนำเสนอแบบเดิม อาจจะเข้าถึงง่ายขึ้น ตื่นเต้นขึ้น แต่เกมก็ไม่ได้พยายามจะเป็นทุกอย่าง เราเห็นพังกันมาเยอะแล้วกับเกมที่อยากเป็นทุกอย่าง Death Stranding 2 มันยังคงเป็นงานที่รักษาจุดยืนของตัวเองได้อย่างแน่วแน่ และต่อยอดความสมบูรณ์แบบแบบเดิมไว้ได้อย่างน่าชื่นชม ที่ถึงแม้ก็ยังไม่ใช่เกมที่เข้าถึงผู้เล่นได้ทุกกลุ่ม ถ้าใครได้ลองแล้วไม่ชอบ ก็คงเป็นเรื่องที่เข้าใจได้เหมือนกัน ไม่รู้จะพูดถึงส่วนไหนก่อนดีเลยสำหรับเรื่องงานอาร์ตของเกม มันน่าทึ่งไปหมดทุกอย่าง เอาจากเรื่องฉากก่อนก็ได้ ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศในเกมมันสวยมากๆ แม้จะเป็นโลกแบบ post apocalypse แต่มันก็ให้ความรู้สึกสงบ ท่ามกลางธรรมชาติ ที่รู้สึกจริงอย่างบอกไม่ถูก ด้วยภูมิประเทศที่หลากหลาย ไม่ได้มีแต่ทุ่งโล่งๆ หรือที่ดินว่างๆแบบภาคแรกแล้ว ความเป็น dynamic ของสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแสงกลางวันกลางคืน สภาพอากาศต่างๆที่เกิดขึ้น สภาพภูมิประเทศที่เปลี่ยนแปลง แบบที่เห็นได้อย่างชัดเจน เช่นเวลาที่แม่น้ำสูงขึ้นจากฝนตก เส้นทางที่เกิดขึ้นจากการเดินทางของเรา เช่นรอยเดินบนหิมะ บนทราย หรือต้นหญ้าที่หายไป ซึ่งความสมจริงมันก็เกิดขึ้นจากการจัดวางองค์ประกอบของแต่ละฉาก ความละเอียดของ polygon texture ต่างๆ หินที่รู้สึกได้ถึงความหยาบ ความขรุขระ ก็ต้องบอกเลยว่าคุณภาพกราฟิกจาก Decima Engine นี่มันของจริง โดยเฉพาะเรื่องของพื้นผิวสิ่งต่างๆ คือตอนภาคแรกก็เห็นว่าสวยแล้วนะ แต่ภาคนี้คือสวยกว่าเดิมขึ้นไปอีก และจอย DualSense ที่ใช้กับเกมนี้ฟีเจอร์ Haptic Feedback ใช้ได้เต็มประสิทธิภาพที่สุดแล้ว เวลาเดินหรือขับรถไปตามพื้นผิวต่างๆ ที่มันต่างกัน มันรู้สึกได้ผ่านการสั่นของจอยเลย รวมถึงพวกลูกเล่นกราฟิกต่างๆ ก็ยังคงน่าทึ่ง อย่างพวกพื้นผิวของตัวละครที่ละเอียดขึ้นมากๆ มีรอยกดทับจากการแบกของหนัก รอยโดนน้ำแข็งกัด รอยโดนแดดเผา หรืออย่างพวกแอนิเมชันก็ละเอียดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ที่ต่างกันในแต่ละพื้นผิว การขยับร่างกายตามส่วนต่างๆ การยืดเส้นยืดสายดูธรรมชาติไปหมด และเรื่อง particle effect ควัน ฝุ่น ละออง สะเก็ดไฟต่างๆ อัดมาเยอะและดูสมจริงมากๆ ลง PC คอมจะไหวไหมเนี่ย แต่ความสวยไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทำให้เราหลงไหลไปกับบรรยากาศเวลาออกเดินทาง แต่มันจะมีเรื่องของการนำเสนอด้วย เช่นการหาจังหวะเหมาะๆในการ pan กล้องออกเป็นมุมกว้างบ้าง การปล่อยเพลงขึ้นมาในจังหวะที่เหมาะสม ก็ต้องยอมรับเลยว่าเรื่องของการนำเสนอความเป็น cinematic Hideo Kojima เขาเก่งจริงๆ มันรวมไปถึงฉาก cutscene ที่ถ่ายทอดมาราวกับกำลังดูภาพยนตร์ ทั้งจังหวะ การใช้มุมกล้อง องค์ประกอบต่างๆ มันเหมือนกับการดูหนังเลย รวมถึงนักแสดงต่างๆ ก็ใช้นักแสดงคุณภาพจริงๆเลย อย่างนอร์แมน รีดัส เอลแฟนนิง เลียเซดู หรือแขกรับเชิญทั้งนักแต่งเพลง พิธีกร ดาราต่างๆ มาร่วมแจมมากมาย มันต้องเบอร์ใหญ่ระดับเขาเนี่ยแหละที่จะทำอะไรแบบนี้ได้ ไอ้นี่ไม่เท่าไหร่นะ แต่ตาโคจิมะเขาไปสุดกว่านั้น คือการเอาผู้กำกับระดับเทพมาแสดงด้วยเลยนะสิ อย่างกิลเลโมเดลโตโรหรือจอร์จมิลเลอร์ ก็ถามว่ามันจำเป็นไหมที่ต้องทำถึงขั้นนี้ แค่เพราะเขาเป็นพวกบ้าหนังเลยสนอง need ตัวเองเหรอ ก็ต้องบอกว่ามันมีเหตุผลอยู่ เพราะเกมนี้ก็setting อยู่ใน post-apocalypse ของออสเตรเลีย cast มันเลยเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากจอร์จมิลเลอร์เจ้าของแฟรนไชส์ Mad Max ถ้าวันหนึ่งมีเควนตินตารันติโนมาเล่นด้วย คงรู้เลยว่าเพราะอะไร จะบอกว่าไงดีล่ะ มันคือความเบียวของโคจิมะก็ได้ คือทุกๆก้าวเดินของผู้เล่น มันเต็มไปด้วยความใส่ใจในรายละเอียดทุกๆ จุด มันถูกคิด ถูกวางแผนไว้หมดแล้ว ประมาณว่าเขารู้หมดว่าผู้เล่นจะต้องคิดอะไรทำอะไร จะก้มหน้า จะหันหลัง จะเงยหน้ามองฟ้า เขาก็ดักทางเราไว้หมด มีเซอร์ไพรส์อะไรให้ผู้เล่นไปเจอได้อีกเยอะเลยในเกมนี้ แม้กระทั่งกิจกรรมอะไรเล็กๆน้อยๆ ก็จะทำมาได้ละเอียดและลึกกว่าเกมอื่นๆ เช่น photo mode ก็จะเรียกตัวละครอื่นๆมาถ่ายรูปร่วมกันได้ จัดฉากจัดท่าทางได้อย่างละเอียด แถมเอารูปไปแต่งห้องได้ด้วย หรืออย่างเรื่องเพลงก็สามารถเปิดหน้า playlist เลือกฟังได้เลย และแต่ละเพลงที่เลือกมาอยู่ในเกมก็ดีๆทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นซาวด์แทร็กหรือสกอร์ ผมดีใจมากที่วง Woodkid ได้มีส่วนร่วมในการทำเพลงให้ Death Stranding ด้วย ผมชอบวงนี้มาตั้งแต่ทำเพลงให้ Assassin's Creed และซีรีส์ Arcane แล้ว นี่ก็คงเป็นเกมที่ผมเล่นแล้วทึ่งมากกับการที่เราสามารถควบคุมตัวละครได้ละเอียดขนาดนี้ ทุกปุ่มกดมันมักจะทำหน้าที่ได้ 3-4 อย่าง เช่นการจับประคองสัมภาระ การกระโดดสั้นๆ การหยิบอุปกรณ์มาใช้งานทันที จนบางอย่างก็อาจจะขัดกันเองบ้าง อย่างเช่นการเปลี่ยนแม็กกับการต่อยที่เป็นปุ่มเดียวกัน เอาจริงๆ เรื่อง mapping ก็อาจจะมีขัดใจผมอยู่หลายอย่าง มีปุ่มที่มันถูกย้ายไปเลยไม่เหมือนกับภาคแรก เช่น R1 ที่เป็นปุ่มหมอบ ปุ่ม Interact เป็นสามเหลี่ยม แล้วมันไม่มีให้ปรับปุ่มด้วยนะ อีกอย่างที่มีปัญหานิดหน่อยคือเรื่องมุมกล้อง คือเกมเลือกใช้มุมกล้องที่เป็นแบบ collision camera คือกล้องมันจะไม่ทะลุ object ในแง่ของการนำเสนอมันก็สวยดี เวลาเคลื่อนผ่านพวกต้นหญ้าพวกต้นไม้ แต่ตอนเล่นบางทีตอนเล็งยิงมันจะบัง ยิ่งตอนแบกของไว้สูงๆ กับตอนโผล่ออกมาจาก cover มันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ที่เหลือในส่วนของ accessibility ก็ทำมาได้ดีและละเอียดมาก เมนู UX UI ต่างๆ ครบถ้วนเหมือนการใช้งานคอมพิวเตอร์จริงๆ เช่นระบบของการเรียง การเลือกของหลายชิ้นพร้อมกัน การค้นหา ตัวกรอง ทำมาได้ละเอียดและใช้งานได้สะดวก และที่ดีมากอีกอย่าง คือเรื่องของพวกระบบนำทาง เรื่องของแผนที่ที่มีระบบให้วาดเส้นทางล่วงหน้า การฟิลเตอร์แผนที่ออกว่าจะแสดงอะไรบ้างหากมันรกเกินไป หรือพวก log แสดงสิ่งที่เกิดขึ้น หรือย้อนดูประวัติสนทนาก็มีเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ต้องบอกว่ามันดี แต่ต้องใช้คำว่ามันจำเป็นเลยด้วยซ้ำ พวกเกมที่มีคอนเทนต์เยอะๆแบบนี้ มันต้องมีระบบพวกนี้รองรับแหละ ไม่งั้นมันจะดูน่าปวดหัวมาก ถ้าไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกพวกนี้ รวมถึงการสอนเล่นก็ทำมาได้ดี ทั้งการอธิบายรายละเอียดต่างๆ ปุ่มกดที่จะขึ้นมาเตือนเราในบางช่วง ให้เราไม่ลืมว่ามันกดแบบนี้ได้ และเกมมีโหมด VR ให้ลองใช้อุปกรณ์ลองต่อสู้ด้วย แอบบอกนิดนึงว่าโหมด VR ได้ EXP ด้วย ถ้าไม่นับเรื่องที่เกมไม่มีการ remapping พวกการตั้งค่าที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมต่างๆ ก็ถือว่าละเอียดมากเหมือนกัน เช่นการปรับระยะเวลาการกดค้างกับกดทีเดียว เรื่องของความเร็วกล้องที่แยกประเภท การปรับเสียงที่ออกจาก controller ส่วนที่เกี่ยวกับ gameplay ก็จะสามารถเลือกสิ่งที่แชร์ให้กับผู้เล่นอื่นได้ ว่าจะเอาแค่ไอเทมหรือเอาสิ่งปลูกสร้างด้วย หรือตัวเลือกในการปิดสิ่งที่อาจจะ spoil ที่มาจากผู้เล่นคนอื่นก็สามารถทำได้ แต่สิ่งที่ผมขัดใจและอยากให้เพิ่มเติมสักหน่อย ก็คงจะเป็นเรื่องของการ slow motion ที่มีเยอะซะเหลือเกิน ที่ก็น่าจะให้ปรับได้หน่อยว่าส่วนไหนอยากปิดส่วนไหนอยากเปิดไว้ เรื่อง performance เกมทำมาได้ดีมาก ภาพขนาดนี้แทบจะไม่มีอาการเฟรมตก หรือเกมกระตุกอะไรเลย พวกฉากโหลดเวลาโหลดเซฟหรือ fast travel ก็ใช้เวลาไม่ถึงวินาที ถ้าเริ่มเล่นไปนานของเริ่มเยอะ เวลาเข้าหน้าเมนูหน้าไอเทมก็อาจจะช้าลงหน่อย แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหา เกมจะมีตัวเลือก 2 โหมด คือ Performance Mode และ Quality Mode โดย Performance Mode จะล็อก frame rate ไว้ที่ 60 fps ด้วยความละเอียด 1440p แล้ว Upscale มาเป็น 4K ส่วน Quality Mode จะรันภาพที่ 4K 30 fps ส่วนความต่างของเครื่อง Pro ในเรื่อง FPS และ Resolution ของทั้ง 2 โหมดจะไม่ได้ต่างกับรุ่นธรรมดา แต่รายละเอียดของภาพจะสูงกว่า เรื่องของ Texture เรื่องของการมองเห็นระยะไกล ที่ถ้าเทียบก็เห็นความต่างชัดเจนอยู่เหมือนกันว่ารุ่น Pro สวยกว่า แต่ถ้าให้ผมแนะนำของรุ่นธรรมดามันก็สวยมากๆแล้ว เครื่องโปรอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ก็ต้องบอกเลยว่านี่เป็นผลงานของ Hideo Kojima ที่ยังคงรักษาคุณภาพของตัวเองได้อย่างเต็มเปี่ยม ทั้งเนื้อเรื่องที่ยังคงนุ่มลึก เกมเพลย์ที่ต่อยอดจากแนวทางของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยม ความใส่ใจในรายละเอียดของทุกอย่างที่เราได้เห็นได้สัมผัสกับความกาวเล็กๆน้อยๆที่เพิ่มเข้ามา ถึงเกมมันจะเป็นเกมที่ดีก็จริง แต่ก็เหมือนเดิมคือผมยังไม่กล้าแนะนำให้เล่นเท่าไหร่ เพราะถ้ามันไม่ใช่แนวของคุณ โอกาสที่คุณจะชอบมันก็ยากมากจริงๆ เอาเป็นว่าขอให้รีวิวนี้มีประโยชน์ในการตัดสินใจก็แล้วกัน ตอนนี้ช่อง MozMarShaLz มีระบบ Subscription แล้ว ใครที่อยากสนับสนุนให้ผมทำคอนเทนต์ได้อย่างสม่ำเสมอมากขึ้น ก็กดสมัครกันมาได้ หรือจะเป็นการกด Super Thanks การกดไลค์กดแชร์ ก็เป็นกำลังใจให้ผมได้มากๆแล้ว ใครที่มีคำแนะนำหรือติชมก็คอมเมนต์กันมาได้ ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจรับชมรับฟังคลิปจนจบนะ